สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายอ้มแม่บ้านอเมริกันเช่นเคยนะคะ และวันนี้จะมาทำขนมปังมะม่วงนะคะ ก่อนที่จะไปทำ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายอ้มที่จะหาคลิปใหม่ๆออกมาทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
เราจะใช้มะม่วงที่สุกมากๆเลยนะคะ ที่มันอ่อนแล้วก็ ที่เราจับดูอย่างนี้มันอ่อน ในเวลาเรากินมันก็จะหวานนะ เราจะใช้ประมาณ2ลูก หรือว่าประมาณ1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ โดยที่เรา จะเอาเปลือกมันออกนะคะ ลอกกาบมันออกหมดก่อน แล้วก็ ตัดใส่ถ้วยแล้วก็มาใช้เครื่องปั่นก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ อะไรทำก็ได้ที่ให้ มันละเอียดลงมานะคะ
นี่ค่ะมะม่วงที่เราตัดออกมาแล้ว แล้วก็ใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ ทีนี้เราจะปั่นด้วยเครื่องปั่นแบบมือนะคะ ใครไม่มีก็อาจจะใช้เป็นแบบ ก็หรือว่าช้อนส้อมอะไรพวกนี้มาทำก็ได้เพื่อที่จะให้มะม่วงมันแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
หาชามที่มันใหญ่พอสมควรที่มันจะได้แล้วก็เอาเครื่องปั่น แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็
ใช้ช้อนส้อมก็ได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย
โอเค เราจะเริ่มต้นจากเนยนะคะ เนยนี่เนยครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็จะปั่นใส่เนยลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาล1ถ้วยตวงกับเศษ1/4ค่ะ แล้วก็จะปั่นเข้ากันแบบนี้ หลังจากที่เราปั่นให้เนยแล้วก็น้ำตาลมันเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไป2ฟอง ไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วเราก็จะปั่นต่อนะคะ เมื่อเราเห็นว่าอันนี้มันพอเข้ากันนิดหนึ่งแล้วเราก็จะเอามะม่วงที่เราปั่นแล้วนะคะ มาใส่ลงไปอันนี้ ขับครึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ1ช้อนชาวานิลานะคะ buttermilk นะคะครึ่งขับครึ่งถ้วยตวงนะคะ เราก็จะมาปั่นอีกค่ะ ปั่นให้มันเข้ากัน หลังจากที่เราปั่นเข้ากันประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ แป้งนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ2ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใส่ลงไป ทั้งหมดนี้เลย แล้วเราก็จะมาตะล่อมตะล่อม 1ช้อนชาเกลือนะคะ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ 1ช้อนชาค่ะ มาคนให้มันเข้ากันต่อ เดี๋ยวให้มันเข้ากันพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่
อันนี้เป็นทางเลือกนะคะ จะใส่พริกคอนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ลงไปครึ่งถ้วยตวงค่ะ เราจะตะล่อมไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันดีนะคะ
ค่ะ เมื่อเราคนให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เห็นว่ามันเข้ากันดีแล้วหมดแล้ว แบบนี้ นะคะ เราก็จะมีพิมพ์ที่จะมาใส่นะคะ พิมพ์วันนี้เราจะใช้เป็นแก้ว แล้วเราก็จะใช้คริสโก้นะคะ เราก็จะใช้มือเราล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะมาเอานี่ใส่ไปเลย เราก็จะมาทาให้ทั่ว ถ้าใครไม่มีคริสโก้ก็เอาเนยทาก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อมัน เราใส่อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอา ขนมที่เราทำเตรียมเอาไว้
เราจะอบไว้ประมาณ 45-50 นาทีนะคะ
นะคะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเราก็ เกลี่ยให้มันเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้สองพิมพ์ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะไปใส่ในเตาอบ 350 องศาฟาเรนไฮต์ ทีนี้อันนี้มันได้แล้ว เราก็จะใส่เลย เราก็จะใส่เข้าไปในเตาอบ ค่ะ
หลังจาก 50 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมา เปิดดูแล้วก็ใช้ไม้ เสียบลูกชิ้นจิ้มดูเพื่อ ทดสอบว่าแป้งของเราสุกหรือยังนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ มันไม่มีอะไรติดขึ้นมาในไม้ก็แสดงว่าสุกแล้ว ถ้ายังมีแป้งติดขึ้นมาก็แสดงว่ายังไม่สุกนะคะ ปิดเตาอบแล้วก็เอาขนมปังเราออกจากเตานะคะ เอาออกวางไว้ข้างนอกให้มัน เย็นลงสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกจากพิมพ์แล้วมาดูกันอีกทีค่ะ
นี่ค่ะ เอาออกมาแล้วสีสันงาม เดี๋ยวสิถ่าจัก10 นาทีแล้วเราสิออกจากพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามเลยค่ะ สิลองมาตัดนิ่มนะ ดู จุซี่มากเลยช่ำๆนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง
อร่อยค่ะ ได้กลิ่นมะม่วงสุกด้วย หอมไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อร่อย ลองทำดูนะคะ